เพื่อนๆนี่ Thita ได้พริกทอดแม่อีพิมมาแล้วค่ะมี3รส รสลาบ รสลาบ อันนี้รสต้มยำ อันนี้กากหมูรส original แต่วันนี้เราจะมากินนอกบ้านกันค่ะ กินท่ามกลางหิมะ ขาวฟูฟูเลยค่ะ วันนี้ Thita จะกินรสนี้ก่อนนะคะ แล้วรสอื่น ตามมาชม คลิปต่อไป ว่า Thita จะกินกับอะไร ก่อนไปกิน Thita ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่เข้ามาร่วมชม ให้กำลังใจ Thita ขอบคุณมากค่ะมาค่ะเรามาแกะซองกินกันเลย ได้มาหลายอาทิตย์แล้วค่ะแต่ว่า ไม่มีเวลา มัวแต่ ทำงาน จะมาชิมให้เพื่อนๆชมกันนะคะว่า รสชาติเขาจะดีไหมนี่ค่ะข้างในซองก็จะเป็นประมาณนี้ กากหมูเป็นก้อนๆเลยนะคะกระเทียม น่าแซ่บมากเลยค่ะ ดูนะคะนี่ กากหมู แซ่บมากดูนะคะ ถ้ากินกับ กากหมูเปล่าๆมันก็จะเผ็ดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น Thita เตรียมข้าวมาค่ะ ข้าวก็จะเย็นแล้วนะ นี่ข้าวผัดไข่ของ Thita ไม่ได้ใส่อะไรค่ะใส่แต่ไข่ อร่อย ไม่เหม็นหืน เผ็ด คำแรกก็รู้สึกเผ็ดแล้วนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ กินไปควันออกไปค่ะ แซ่บมากค่ะ อร่อย ของเขาอร่อยจริงๆนะคะ มีกระเทียมผสมมาด้วยเป็นกลีบๆเลยค่ะ อร่อยมาก ส่วนพริก นี่คือพริกค่ะ ที่งัด เอ้ย ที่มีงาเกาะติด ฟีนมากค่ะ กินกับข้าวสวยก็ได้เลยนะคะเนี่ย อร่อย ห่อเลยค่ะ ผักแข็งค่ะ ผักมีความแข็ง อร่อยค่ะ ผักแข็งค่ะ กรอบแซ่บ ไม่เหม็นหืน รับรองค่ะ สั่งแล้วไม่ผิดหวัง Thita ก็ซื้อในสวีเดนเนี่ยนะคะ มีแม่ค้าเขาเอามาขาย ราคาสวีเดน 289 โครนค่ะ ข้าวผัดไข่ค่ะ อร่อยค่ะ คำสุดท้ายค่ะ ไปแล้วค่ะ ผักเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ไปลองสั่งมากินกันนะคะ อร่อยจริงค่ะ ไปอ่ะ น้องเหมียวมายุ่งอย่างเงี้ย ลูกชายค่ะ ลูกชาย มาวิ่งเล่นด้วย ไป บ๊ายบายก่อนลูก ไป บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ ผมไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่ะค่ะ ลองมาสัมผัสน้ำแข็งกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ